อ่ะนะครับ เรามาดูการทบทวนการแยกตัวประกอบนะครับ การแยกตัวประกอบในคลิปที่สองนะครับ ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองในรูปแบบกำลังสองสมบูรณ์ จะแยกตัวประกอบได้ตามสูตรนะครับ ดังนี้ก็คือ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองมีค่าเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสองมีค่าเท่ากับ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่านักเรียนดูนะครับ พิจารณาสังเกต ถ้าเป็นบวกเป็นบวกทั้งหมดจะได้เป็นบวก ถ้าเป็นลบบวกจะได้เป็นลบนะครับ เราต้องดูนะครับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง วิธีการท่องง่ายๆก็คือ a กำลังสองบวกแล้วก็ลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสองนะครับ นักเรียนไปท่องมาให้ได้แล้วกันนะครับ แค่สองสูตรนะครับ กำลังสองสมบูรณ์ อ่ะ ทีนี้ <coughs> มาดูตัวอย่างที่หก เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันจะใช้วิธีแยกกำลังสองสมบูรณ์นะครับ เราจะรู้ได้อย่างไร เราก็ทำการทดสอบนะครับ เราก็ทำการทดสอบ ทดสอบอย่างไร อันดับแรกเรามองให้ออกก่อนว่าตัวตรงปลายนะครับ หัวท้ายตัวเนี้ยเป็นตัวที่ยกกำลังสอง มีอะไรยกกำลังสองเราได้ไหมอ่ะ เริ่มจากข้างหน้าก่อน สิบหก สิบหก มันคือ สี่กำลังสอง x กำลังสอง มันคือ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เขียนได้ว่า สิบหก เอาแค่เอาตัวเลขก่อนนะครับ สิบหก ก็คือ สี่ ถูกไหม สี่กำลังสองได้ สิบหก x กำลังสองก็คือ x ตัวเดียว เพราะฉะนั้น สี่ x ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สิบหก x กำลังสอง ต่อไปเรามาดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายคืออะไรเอ่ย ตัวสุดท้ายคือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หมายถึงอะไรเอ่ยนักเรียน ยี่สิบห้า หมายถึง ห้า ทั้งหมดยกกำลังอะไรครับ ยกกำลังสอง ทีนี้เรามาดูจากสูตรมันเป็นบวกกับบวกถูกไหมนักเรียน มันเป็นบวกกับบวก อ่ะ แล้วก็บวก บวกดู เราได้ เราได้ เราได้อะไรครับ อันนี้เรามองให้เป็นตัว A อันนี้เรามองให้เป็นตัวอะไรครับ ตัว B เพราะฉะนั้นเราเอา A กับ B มาคูณกัน แล้วคูณกับสองนะครับ ตามสูตรนะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ สอง คูณกับ A A ก็คืออะไรครับ สี่ x กำลังสอง B ของเราคืออะไรครับ คือห้า นักเรียนนี่แหละ เนี่ย ตรงนี้แหละ นักเรียนลองเอามาคูณกัน ถ้าคูณแล้วมันเป็น สี่สิบ x แสดงว่ามันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ สองคูณสี่เป็น แปด แปด ห้า สี่สิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย เออ เอา เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยครับ โอ้ย ไม่ ไม่ตรง เอาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ แปดสิบ เออ มีค่ากับ สี่สิบ x ซึ่งมันตรงกับพจน์กลาง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ เราก็เลยตอบเลยว่าเราอ้างอิงจากตัว a ก่อนใช่ไหม ก็คือ สี่ x แล้วก็บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วยตัว b ก็คือ ห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ตอบเรียบร้อยนะครับ ง่ายไหม ง่ายนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่เจ็ด และก็ตัวอย่างที่แปดนะครับ นักเรียนลองทำเองดูซิ หรือว่าอ่าลอง อ่าแล้วครูจะทำข้อเจ็ดให้ดูก็ได้นะครับ ทำข้อเจ็ดให้ดูก็ได้นะครับ วิธีทำก็คือ x กำลังสองลบ ยี่สิบหก x บวก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า มีค่าเท่ากับอะไร อ่า นักเรียนดูตัวนี้ก่อน x กำลังสอง x กำลังสองคืออะไร เราทดสอบก่อนนะครับ เราทดสอบก่อนเนาะ ก็คือ x กำลังสอง ต่อไป อันสุดท้าย ตัวสุดท้าย หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้า คืออะไร เราเปิดสูตรคูณดูซิ อ่า คุณครูท่องได้ ครูท่องจำไว้เลย สิบสาม คูณ สิบสาม กำลังสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ นักเรียนควรท่อง หนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า กำลังสองให้ได้นะครับ มันก็จะอยู่ราวๆนี้แหละ ต่อไปลบด้วย สอง a ก็คือ x b คืออะไรครับ สิบสาม แล้วก็บวกตัวนี้ อ่ะ เรามาพิสูจน์กัน เรามาพิสูจน์ว่าตัวตรงกลางเนี่ยมีค่าเท่ากับลบยี่สิบหกไหมนะครับ เรามาพิสูจน์กันนะครับ เอาทำไมเป็นอย่างนั้น อ่ะ มาดูว่ามีค่าเท่ากับ ยี่สิบหกไหม ลบสอง ลบสองคูณ x กลายเป็นลบสอง x ลบสองคูณสิบสามกลายเป็นลบยี่สิบอะไรครับ ลบยี่สิบหก x ตรงกับพจน์กลางไหม เออ ตรงกับพจน์กลางแสดงว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์ เมื่อเป็นกำลังสองสมบูรณ์เสร็จเราตอบเลยก็คือ a ตัวนี้ต้องเป็นลบใช่ไหมครับ เพราะรูปแบบมันคือลบบวก ก็จะกลายเป็น x ลบสิบสาม ทั้งหมดยกกำลังสองตอบนะครับ ตอบเรียบร้อย ตัวอย่างที่แปดนักเรียนทำเองเนาะนะครับ ง่ายๆนะครับกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ถ้าคุณครูทำตัวนี้กลับกัน กลับกันล่ะ ก็นักเรียนก็ทำยังไง เออ ก็เอาเป็นหน้ากำลังสองใช่ไหม หน้ากำลังสองลบสองหน้าคูณกับอะไรครับ คูณกับหลังบวกหลังกำลังสองก็ทำย้อนกลับนะครับทำย้อนกลับนะอ่ะต่อไปเรามาดูนี่ การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองในรูปแบบของผลต่างกำลังสองในรูปแบบของผลต่างกำลังสองก็คือมันนักเรียนดูมันจะมีเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองนะครับ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a บวก b คูณ a ลบ b มันก็จะเป็นอะไรครับ มันจะไม่มีตรงกลางถูกไหมมันจะมีแค่ตรงปลาย มันจะมีสองตัวที่ลบกัน ซึ่งสองตัวที่ลบกันนั้นจะต้องทำให้เป็นกำลังสองนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งอ่ะตัวอย่างต่อตัวอย่างที่เก้านะครับ วิธีทำ สิบหก x กำลังสองลบยี่สิบห้าอ้าวสิบหก x กำลังสองทำให้เป็นยกกำลังสองก็กลายเป็นอะไรครับสิบหกคืออะไรยกกำลังสองคือสี่ x กำลังสองก็คือ x ตัวเดียวก็กลายเป็นสี่ <coughs> x ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคืออะไรกำลังสองครับคือห้าทั้งหมดยกกำลังสองเราได้แล้วเป็นลักษณะแบบนี้จากนั้นเราก็เข้าสูตรเลย a คืออะไรครับ a คือ สี่ x b คือห้าก็จะกลายเป็น สี่ x บวกห้าคูณด้วย สี่ x ลบห้าเรียบร้อยตอบนะครับง่ายๆนะครับในรูปแบบของผลต่างกำลังสองเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่สิบและตัวอย่างที่สิบเอ็ดนักเรียนลองทำเอาเองนะครับมีเท่านี้นะครับมีเท่านี้เรียนแค่นี้แหละ